คุณอบเชยนะคะ อยากจะเล่าอยากจะขออนุญาต เล่าให้เพื่อนเกษตรกรฟังหน่อยค่ะว่าใช้ แล้วสวนนี้มีความเป็นมายังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยปลูกมานานหรือยัง
อันนี้ก็ปลูกมานานแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบปีได้มั้ง
ค่ะ เป็นมังคุดทั้งหมดใช่ไหมคะ
อ่ามังคุดมีลองกองนิดหน่อย
ค่ะ แล้วใช้โพลีแอร์กับมังคุดนี่ใช้ยังไงมั่งคะ เป็นยังไงมั่งเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ ว่า
ใช้ยังไง
ค่ะ ใช้โพลีแอร์พลัสฉีดพ่นตอนไหนอะไร
เออ ใช้ตอนทำช่วงเป็นใบอ่อนน่ะก็ แล้วก็ตอนตอนเริ่มเป็นดอกก็ใช้ด้วย
ช่วงช่วงเป็นดอกนี่ฉีดยังไงคะ ทุกกี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันก็ฉีดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงเป็นดอก
ค่ะ แล้วแล้ว
อ่า
ฉีดแล้วรู้สึกว่าผลผลที่ได้นะคะ เวลาเรามาดูหลังจากฉีดพ่นแล้วมันเป็นเป็นยังไงมั่งคะ
เราก็ว่าดีนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ว่าดีถึงก็ใช้มาตลอด
อ๋อใช้มานานแล้วใช่ไหมคะ
อืม อ่าใช้มานาน
เรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโพลีแอร์พลัสได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ เพื่อนๆเกษตรกรจะสังเกตเห็นว่าต้นมังคุดนี่ใบใบใหญ่เขียวสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นสูงใหญ่ใบเขียว แล้วก็บางต้นที่บำรุงด้วยโพลีแอร์พลัสก็จะเห็นว่ามี ผลดกผลใหญ่ ค่ะ อันนี้อีกกี่วันถึงจะเก็บเกี่ยวได้คะที่พาชมตอนเนี้ยคาดว่าเก็บผลผลิตได้
ประมาณ ก็ปลายเดือนนี่เนี่ยก็ปลายเดือนเริ่มเริ่มเก็บเพราะมันก็เริ่มเก็บ
อ๋อ
ได้บ้างแล้วแต่ว่าเก็บเต็มที่อ่ะมันยัง
อ๋อค่ะ
เนี่ยราวปลายเดือน
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นต้นลองกองนะคะ จะโอ้มองที่ปลายยอดของลองกองจะเห็นว่า ดกไหมคะลองกอง <laughs> ผิวก็สวย
อันนี้ถือว่าไม่ดก
ถือว่ายังไม่ดกใช่ไหมคะแต่ว่าที่ปลายยอดแบบกำที่กำลังออกอยู่ยังยังน้อยใช่ไหมคะ
<laughs> ยังน้อยอ่ะอืม อืม
ปกติจะดกกว่านี้
อืม
อืมค่ะ ก็ต้องต้องขอบคุณคุณอบเชยนะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ปุ๋ยไทยชั้นดี การันตีต้นกอดกใหญ่ ช่วยออกดอกผลดกอย่างมากมายเพื่อพี่น้องเกษตรไทยได้อยู่ดีกินดี เกษตรกรคือหัวใจของชาติสู้ทนลำบากเพื่อพี่น้องคนไทยถ้าพืชผลมันไม่เป็นดังใจแล้วจะทำยังไงก็อดตายพอดี แต่เรามีมหัศจร ปุ๋ยใหม่ ราดโคนพ่นใบก็เห็นผลทันที ข้าวตั้งใบลำไยดกปีนี้ลดต้นทุนที่มีโชคดีพวกเรา ปุ๋ยไทยชั้นดี การันตีต้นกอดกใหญ่ ช่วยออกดอกผลดกอย่างมากมายเพื่อพี่น้องเกษตรไทยได้อยู่ดีกินดี ปุ๋ยไทยชั้นดี การันตีต้นกอดกใหญ่ ช่วยออกดอกผลดกอย่างมากมายเพื่อพี่น้องเกษตรไทยได้อยู่ดีกินดี
มังคุดที่อายุประมาณ สิบห้า ปีนะคะ จะเห็นว่า ใบสวยใหญ่เกือบเท่าขวดโพลีแอร์พลัสเลยค่ะ เพราะว่าทางเกษตรกรเจ้าของสวนคุณอบเชยใช้ โพลีแอร์พลัสผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นบำรุงต้นตลอดเวลานะคะ จะเห็นว่าต้นสูงใหญ่ใบสวยใบใหญ่ แล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็ดกใหญ่ดีตามสโลแกนโพลีแอร์พลัสนะคะ
มีมหัศจรรย์ปุ๋ยใหม่ ราดโคนพ่นใบก็เห็นผลทันที ข้าวตั้งใบลำไยดกปีนี้ลดต้นทุนที่มีโชคดีพวกเรา ปุ๋ยไทยชั้นดี การันตีต้นกอดกใหญ่ ช่วยออกดอกผลดกอย่างมากมายเพื่อพี่น้องเกษตรไทยได้อยู่ดีกินดี ปุ๋ยไทยชั้นดี การันตีต้นกอดกใหญ่ ช่วยออกดอกผลดกอย่างมากมายเพื่อพี่น้องเกษตรไทยได้อยู่ดีกินดี